ช่วง Better to Know
กลับเข้าสู่ช่วง Better to Know กันค่ะ กับวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับมือได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ทันเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงอุบัติเหตุไหล่หลุดค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ จากการออกกำลังกายนะคะ เล่นกีฬา หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆ ก็สามารถทำให้เราไหล่หลุดได้ ซึ่งคนที่เขาไหล่หลุดบ่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าเอามีวิธีการนวดหรือว่าจัดทำให้ไหล่เนี่ยกลับมาอยู่เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันนะคะ วิธีการปฐมพยาบาล แล้วก็ช่วยเหลือแบบถูกต้องเวลาที่เราไหล่หลุดเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆ วันนี้ไปดูวิธีที่ถูกต้องกันนะคะ ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ข้อไหล่ก็คือบริเวณที่สิ้นสุดของบ่าค่ะ มาต่อกับ ต้นแขน ซึ่งก็จะมีทั้งสองข้างอะค่ะ ซึ่งสองตัวนี้ก็คือข้อนี้ก็จะเชื่อมเชื่อมต่อกันด้วยเส้นเอ็น แล้วก็มีน้ำไขข้อ มีกล้ามเนื้อยึดโยง แล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ของต้นแขนนะคะ ไปในได้หลายทิศทางด้วยลักษณะของข้อที่มันเป็นเบ้าอะค่ะ ซึ่งตัว ข้อไหล่หลุดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าตัวส่วนของกระดูกต้นแขนมันหลุดออกจากเบ้าของตัว ของลำตัวที่เป็นสิ้นสุดของบ่าค่ะ ก็ทำให้ขยับตัวต้นแขนไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางกีฬาค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งกีฬาที่ใช้แขน มาก เช่นเทนนิส หรือว่าการว่ายน้ำนักกีฬานักกีฬายิมนาสติกอะค่ะ ส่วนกีฬาอื่นๆก็เช่นกีฬาที่มีการกระทบกระแทกกันระหว่างร่างกาย เช่น ฟุตบอล หรือว่ารักบี้อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมีการกระแทกก็จะสามารถทำให้เกิดอาการไหล่หลุดได้ อุบัติเหตุทั่วๆไปก็เกิดขึ้นได้ เช่นรถชน มีการกระแทกที่รุนแรงต่อหัวไหล่ ตกจากที่สูงค่ะ หรือว่ามีอาการกระชากหรือว่ากระแทกที่บริเวณไหล่ในลักษณะที่ท่าทางที่มีการกางแขนออก เช่นสมมติเวลาที่เราโหนรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีแบบแรงกระทำเกิดการกระชากของหัวไหล่เนี่ย ก็จะสามารถทำให้หัวไหล่เนี่ยหลุดได้ ค่ะ สามารถเกิดได้ขึ้นกับทุกเวททุกทุกวัยเลย แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงที่มากระทำนั้นน่ะมีความรุนแรงแค่ไหน จะสังเกตได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามองเนี่ยก็จะมีลักษณะของการผิดรูปไหล่สองข้างเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกันค่ะ บางรายเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามีปุ่มนูนของกระดูกที่บริเวณหัวไหล่ได้ค่ะ ส่วนตัวผู้ป่วยที่มีอาการไหล่หลุดเองเนี่ยก็จะมีอาการปวดเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวต้นแขนได้ค่ะ มีอาการบวมได้บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมีการบาดเจ็บต่อเส้นประสาท ผู้ป่วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีอาการชาหรือว่าขยับไม่ได้ของตัวแขนนะคะ
ไหล่หลุดเป็นอาการที่ข้อไหล่หลุดออกจากเบ้า ซึ่งสามารถหลุดได้หลายรูปแบบ เนื่องจากข้อไหล่เป็นส่วนที่เคลื่อนไหวได้หลายทิศทาง ทำให้เป็นข้อต่อที่หลุดได้บ่อยที่สุดในร่างกาย เช่น หลุดไปทางด้านหน้า หลุดไปทางด้านหลัง หรือหลุดลงมาด้านล่าง แต่ส่วนมากแล้วมักจะหลุดไปทางด้านหน้า โดยสาเหตุของไหล่หลุดนั้น สามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การเล่นกีฬา อุบัติเหตุจากการจราจร การทะเลาะวิวาท การตกจากที่สูง การกระแทก หรือการกระชากที่หัวไหล่อย่างรุนแรง โดยเราสามารถสังเกตได้ว่าผู้ป่วยมีอาการไหล่หลุดหรือไม่ จากการที่รูปร่างของไหล่ผิดแปลกไป มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ สามารถมองเห็นกระดูกที่เคลื่อนออก และอาจมีลักษณะเป็นก้อนนูนใต้ผิวหนังได้ รวมถึงมีอาการปวดรุนแรง บวม ฟกช้ำ ไม่สามารถขยับหรือยกแขนได้ตามปกติ หรือมีอาการชาและรู้สึกเจ็บค่ะ
อาการไหล่หลุดนะคะ นอกจากตัวไหล่ที่มันหลุดออกจากเบ้าแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการร่วมด้วยคืออาการบาดเจ็บของตัวกระดูก กระดูกอาจจะมีภาวะ แตกหักร่วมด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วยเหลือไม่ถูกวิธีเนี่ย ภาวะแตกหักของกระดูกเนี้ยก็อาจจะมากขึ้นได้ ทำให้มีการเจ็บปวดที่มากขึ้น เนื้อเยื่อบาดเจ็บมากขึ้น นอกจากนี้ก็มีอาการบาดเจ็บของระบบเส้นเลือดได้ ทำให้อวัยวะเนี่ยขาดเลือด ถ้าเกิดบาดเจ็บต่อเส้นประสาท ก็จะมีอาการชาแล้วก็อ่อนแรง ซึ่งถ้าช่วยเหลือไม่ถูกวิธีแล้วเกิดอาการบาดเจ็บเหล่านี้เพิ่มขึ้น หรือว่าไม่ได้โดนแต่ว่าช่วยปุ๊บแล้วโดนตัวเส้นประสาทเส้นเลือดขึ้นมาค่ะ ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ ค่ะ ก็จัดให้อยู่ในท่าที่นิ่งๆอะค่ะ อาจจะเป็นท่าที่เขาแบบ เป็นท่าท่านิ่งๆ หรือว่าเป็นท่าที่สบายที่สุดอะค่ะ อาจจะเป็นการนำแขนแนบชิดลำตัว แล้วก็ใช้ แขนเนี่ย ติดอยู่กับลำตัว ใช้มืออีกข้างหนึ่งอะค่ะ ประคองตัวแขนข้างที่มีอาการไหล่หลุดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผ้าสามเหลี่ยมอะก็เอามาคล้องคอเพื่อพยุงแขนไว้ ถ้าเกิดว่ามีผ้ายืดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถรัด แขนเนี่ยให้อยู่ติดกับลำตัว คือทำให้เกิดการขยับของตัวข้อไหล่เนี่ยให้น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ประคบเย็นเพื่อให้ลดอาการเลือดออกในข้อ แล้วก็ลดอาการปวดค่ะ ส่วน เอ่อเรื่องยาแก้ปวดเนี่ยก็คือว่าไม่แนะนำให้กิน คืออยากให้งดน้ำงดอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆร่วมด้วย เช่นกระดูกหักเนี่ยค่ะ ก็ต้องผ่าตัด ก็ต้องมีการงดน้ำงดอาหาร ค่ะ แล้วก็รีบพาคนไข้เนี่ยนำส่งโรงพยาบาล คืออย่างที่บอกค่ะว่าอาการไหล่หลุดเนี่ยมันมีภาวะอื่นร่วมด้วยได้ เช่นกระดูกหรือว่าบาดเจ็บต่อเส้นเลือดเส้นประสาทนะคะ ควรจะต้องมีการประเมินโดยแพทย์ว่าไม่มีการบาดเจ็บเหล่านี้ แล้วถึงจะทำการนำไหล่เนี่ยเข้าที่ให้อย่างถูกวิธี เพราะฉะนั้นก็คือไม่แนะนำว่าให้ดึงไหล่เองที่บ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการ ไหล่หลุดครั้งแรก หรือว่าไหล่หลุดครั้ง ที่สองที่สามตามมาค่ะ คือการประคบเย็นนะคะมันเป็นการช่วยให้เลือดเนี่ยมันออกในข้อที่ลดลง ลดอาการบวมของตัวที่บาดเจ็บได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าประคบผิดเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการอักเสบบวมมากขึ้น ก็มีอาการปวดมากขึ้นได้
วิธีการปฐมพยาบาลของผู้ที่มีอาการไหล่หลุดนั้นคือพยายามให้ผู้ป่วยอยู่นิ่งๆ ลดการขยับแขนข้างที่ไหล่หลุด จากนั้นให้ผู้ป่วยใช้มืออีกข้างประคองแขนข้างที่บาดเจ็บ โดยงอแขนช่วงล่างขึ้นให้อยู่ในมุมฉาก หรืออยู่ที่บริเวณหน้าอก อาจใช้การผูกผ้าสามเหลี่ยมคล้องคอ หรือใช้ผ้ายืดพันแขนเพื่อช่วยพยุงแขนก็ได้ หากผู้ป่วยมีอาการปวดสามารถทำการประคบเย็นบริเวณที่มีอาการปวดก่อนพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้ สิ่งสำคัญของการปฐมพยาบาลของผู้ที่มีอาการไหล่หลุด คืออย่าพยายามดึงข้อที่หลุดให้เข้าที่เอง เพราะว่าอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อ เอ็น เส้นประสาท เส้นเลือด หรือกล้ามเนื้อในบริเวณรอบข้อไหล่ เกิดการบาดเจ็บและอาการปวดมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยถึงขั้นพิการได้เลยล่ะค่ะ
จริงค่ะ คือการบาดเจ็บต่อข้อไหล่หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะทำให้ความมั่นคงของข้อไหล่นั้นน่ะสูญเสียไป ความแข็งแรงของเส้นเอ็นที่ยึดโยงกระดูกอะค่ะ ก็จะเสียไป อาจจะมีเส้นเอ็นฉีกขาดร่วมด้วย ทำให้ตัวไหล่เนี่ยสามารถที่จะหลุดได้ง่ายกว่าคนปกติ บางทีทำเอ่อ กิจวัตรประจำวันที่ใช้ข้อไหล่ปกติเนี่ยก็สามารถหลุดได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเคยหลุดหนึ่งครั้งก็มีโอกาสที่จะหลุดซ้ำได้แน่นอนนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีการรักษาหลายแบบ ถ้าเกิดเคยหลุดซ้ำๆอาจจะเป็นแบบการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้แข็งแรงมากขึ้น หรือว่าถ้าเป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด ก็ที่กล่าวมานะคะว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยมันจะช่วยลดการบาดเจ็บที่เพิ่มเติมของอาการข้อไหล่หลุดได้ ทั้งอาการปวดบวม อาการบาดเจ็บจากกระดูกหัก การบาดเจ็บต่อเส้นเลือด การบาดเจ็บต่อเส้นประสาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฐมพยาบาลได้ถูกต้องเนี่ย เมื่อมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็จะรักษาได้อย่าง เหมาะสมต่อไป แล้วก็ไม่เกิดผลแทรกซ้อนตามมา
ช่วง Better to Know.
การช่วยเหลือแล้วก็ปฐมพยาบาลแบบถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีอาการที่รุนแรงตามมานะคะ ลองไปทำตามกันดูก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาดีๆกันในช่วง Daily Expert เดี๋ยวกลับมาค่ะ